สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกเนี่ยก็ อันนี้เป็นคลิปเล่าประวัติเล่าปาฏิหาริย์ดีกว่านะครับเป็นคลิปเล่าปาฏิหาริย์เป็นประสบการณ์ที่ผมพกพาอาราธนาติดตัวพระรุ่นนี้แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ ครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นครั้งที่สองแต่ว่าขอให้พี่ๆใช้วิจารณญาณนะครับ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับบางคนอาจจะว่าผมมาปั่นหรือบางคนอาจจะว่าโอ้ยโกหกอีกแล้วอะไรแล้วแต่นะครับเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ค้นพบได้ด้วยเฉพาะตัวจริงๆนะครับและผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับผมเชื่อว่าวัตถุมงคลนี้มีพุทธคุณเข้มขลังส่วนใครไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ2 วันที่ผ่านมานะครับผมเริ่มเดินทางไปกรุงเทพมหานครคืนวันศุกร์นะครับคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละนะครับ18หรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ18 19 20นะครับ18ไปวันศุกร์เนี่ยผมเดินทางจากจังหวัดยโสธร ไปกรุงเทพมหานคร ไปไหว้พระเก้าวัดนะครับแม้ว่าจะไปทำบุญซะหน่อยนะครับไปทำบุญไหว้พระเก้าวัดก็เริ่มจากวัดพระแก้วนะครับไปวัดอรุณทุกอย่างทุกวัดเลยนะครับ9วัดนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปสั้นๆมาให้ชมกันนะครับ แล้วก็ผมก็เลยแหมจะไปแบบเดินในกรุงเทพเนี่ยประหยัดค่ารถเนี่ยก็เลยถ้าเอาพระไปเยอะผมเป็นคนชอบวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง เป็นคนที่ชอบมากนะครับ ผมพกพระไปเยอะเนี่ยเดี๋ยวก็จะมันจะหนักเนาะมันจะสัมภาระเยอะผมก็เลยตัดสินใจพกองค์นี้ไปองค์เดียวนะครับในกระเป๋าสะพายนะพกกระเป๋าสะพายองค์นี้องค์เดียวนะครับ พกไปแล้วก็เดินทางไปก็บอกว่าขอให้บารมีของพ่อพรายแม่พรายเนี่ยคุ้มครองนะครับขอให้บารมีของพ่อพรายแม่พรายคุ้มครอง แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกรุงเทพด้วยกัน เริ่มเดินทางเนี่ยถึงกรุงเทพ 3:30 ครับโดยรถปรับอากาศของนครชัยแอร์ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนครชัยแอร์ ถึงนครชัยแอร์ 3:30 นะครับแล้วก็ คือว่าจะรอให้เช้าแต่ว่าไม่ไหวนะครับก็เลยไปรอที่โรงแรมนะครับพักอยู่ที่โรงแรม รัตนโกสินทร์นะครับใกล้ๆกับวัดพระแก้วนะครับจะได้เดินไปง่ายนะครับคิดว่าอย่างนั้น ทีนี้มันก็มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นแปลกๆเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวฟังดีๆนะครับพี่ๆเพราะสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นก็คือรถแท็กซี่เนี่ยหากใครเคยไปนครชัยแอร์เนาะเขาก็จะจอดเรียงกันใช่ไหมครับคันที่1คันที่2นะครับคันที่2ใช่ไหมแล้วก็คันที่3นะครับ คันที่1ที่2ที่3ผมไปกับตากล้องของผมนี่แหละนะครับใครชมคลิปพาเที่ยวผมเนี่ยผมก็จะมีตากล้องประจำตัวนี่แหละไปด้วยกัน ตากล้องคนนี้เขาก็ช่ำชองกรุงเทพเนาะเคยเป็นทหารกรุงเทพ จะให้เขาเดินนำหน้านะผมเดิน <laughs> ย่านหลงกรุงเทพนะโอ้ยง่าย <laughs> เขากับบ้านนอกเข้ากรุงเนาะปรากฏว่า ตี 3:30ครับรถไปถึง แกอยู่ดีๆแกเดินดุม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 มาเนี่ยแหละจะไปขึ้นรถคันที่สอง อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะครับทั้งที่ไฟเนี่ยเขาก็เปิดสว่างนะไม่ใช่มืดนะครับเขาก็เปิดไฟสว่างหมดอยู่ที่ชานชาลาที่แท็กซี่มาเข้าแถวรอ เดินเดินขึ้นไปจะไปเปิดรถคันที่สอง ผมก็เลยควักจับแขนแกน่ะผมบอกว่าบ่แม่นบ่แม่นมาคันแรกมาคันแรกแกว่าอย่างนี้ แกบอกว่าคันแรกมีคนขึ้นแล้วว่าอย่างนี้ แกพูดว่าคันแรกมีคนขึ้นแล้วผมบอกยังไม่มี ยังบ่มีคนขึ้นมา ยังคุยกันไม่จบนะอยู่รถคันที่สองคนขับรถแท็กซี่คันแรกนี่เปิดประตูขึ้นมาแล้วก็ควักเรียกว่าคุณต้องมาคันแรกสิอะไรประมาณนี้นะครับคุณเด้บอกเหมือนจะมีอารมณ์ใส่เรานะว่าทำไมไม่มีมารยาทไปเปิดขึ้นคันที่สองอะไรเงี้ย แกก็เลยงงๆนะผมก็เลยมาคันแรก พอขึ้นรถออกไปนะครับไปอยู่ที่โรงแรม ผมก็เลยตัดสินใจถามแกน่ะถามว่า เอ๊ะพี่ทำไมไม่ขึ้นไปคันแรกว่าอย่างเงี้ย แกบอกว่าคันแรกน่ะแกเห็นคนเปิดประตูขึ้นไปก่อนหน้าแล้วแกเลยเดินเบี่ยงไปคันที่สองแกว่าอย่างงี้ ผมเลย ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะเหตุการณ์เจออะไรแปลกๆในรถเนี่ยมันคือเหตุการณ์ครั้งแรกที่ผมเคยเล่าประสบการณ์พระองค์นี้ ที่เป็นพระขุนแผนปลุกโหงพราย 1,300 ตนของครูบาวสินจังหวัดยโสธรนะครับ ประสบการณ์ครั้งแรกเนี่ยผมเคยเล่าแล้วว่าผมไปซื้อกล้วยทอดโมเลน อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน แล้วทีเนี้ยแม่ค้าเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าคนที่นั่งมาด้วยเนี่ยไม่กินด้วยเหรอประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือประสบการณ์ครั้งแรกนะนี่ผมเล่าย้อนความ ผมก็เลยบอกว่าผมมาคนเดียว แล้วสามีของคนที่ขายกล้วยโมเลนก็นั่นเด้ผู้หญิงนั่งอยู่ในหันนั่น ไม่กินด้วยเหรอผู้หญิงผมตัดผมทรงหน้าม้าเขาว่าอย่างเงี้ยเห็นเป็นผู้หญิงผมทรงหน้าม้านั่งมาด้วยนะครับ อันนี้คือประสบการณ์แรกผมก็เลยฉุดคิดขึ้นมาได้ พอผมฉุดคิดขึ้นมาได้ผมก็เลยถามแกน่ะ แล้วผมก็ถามว่าไอคนที่เปิดรถเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชายผมว่าอย่างเงี้ยอันนี้ใจผมตุ้มๆต่อมๆแล้วถ้าพี่แกบอกว่าเป็นผู้ชายโอเคจบแกตาฝาดนะผมคิดอย่างนั้นนะแต่แกกลับบอกว่า เป็นผู้หญิงเปิดขึ้นไปนั่งในรถแกว่าอย่างนี้นะครับโอ้ผมพูดผมยังขนลุกเลยนะ <laughs> แกบอกว่าเป็นผู้หญิงผมก็คิดว่าใช่นะครับคิดว่าใช่แล้วล่ะเป็นประสบการณ์ครั้งที่สองซึ่งเหมือนกันเลยแต่ผมก็ไม่ได้ถามนะว่าเป็นผู้หญิงตัดผมทรงอะไรอันนี้ผมไม่อยากถามให้แกตกใจนะครับ ก็คือแล้วก็แล้วกันไปแต่ผมมีความเชื่อนะว่าท่านมากับเราแล้วก็ขึ้นรถไปกับเราผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่าไปไหนผมก็จะบอกตลอดว่าอันครั้งนี้เราไปเที่ยวกรุงเทพด้วยกันนะให้ปกปักรักษาคุ้มครองเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระที่กรุงเทพ ครับ ซึ่งเหตุการณ์มันก็คล้ายๆกับประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกับครั้งแรกที่ว่ามีคนเห็นผู้หญิงนั่งมาด้วยในรถเป็นผู้หญิงตัดผมทรงหน้ามา นะครับ แต่ครั้งนี้พี่แกก็บอกว่าเป็นผู้หญิงเปิดขึ้นไปนั่งในรถก่อนแล้วว่าอย่างนั้น แกก็เลยได้ขึ้นรถแท็กซี่คันที่สอง นะเห็นไหมครับ มันเป็นอะไรที่แปลกๆนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แปลกๆ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องสัมผัสได้โดยเฉพาะตนเนาะแต่ถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยก็จะว่าผมมาโฆษณาขายนะครับ <laughs> ซึ่งยังไม่ขายนะครับ <laughs> ยังไม่ขายแต่ถ้าขายจะตั้งราคาแพงนะ <laughs> เพราะว่าโอ้ประสบการณ์ตรงจริง ๆ นะครับ สุดยอดจริงๆเลยขุนแผนปลุกโหงพรายครูบาวสินนะครับ อันนี้เล่าประสบการณ์เนาะยังไม่ขายนะครับ ยังไม่ขายนะครับ ตะกรุด5ดอกหายากด้วยนะครับ รุ่นนี้สร้างปี 51 ใครมีก็ต้องรีบเก็บนะครับนะฮะ ครูบาวสินเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เกลี้ยงวัดโนนเกตศรีสะเกษเป็นศิษย์ของยาท่านสวนวัดนาอุดมนะครับ เป็นศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายฆราวาส ที่ไปร่ำเรียนวิชาสายพรายมานะครับ อันนี้เป็นยุคแรกๆที่ได้สร้างของจังหวัดยโสธรเลยนะครับ หายอดยากครับ เนี่ย เราคิดอยู่นี่ตุ๊กแกยังร้องทักเลยนะครับ <laughs> นี่ฮะ ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกๆที่ เกิดขึ้นกับผมนะครับ อยู่ดีๆแกก็เดินขึ้นไปคันที่สองเนาะ แล้วก็บอกว่าคันแรกมีคนขึ้นก่อนหน้าเราแล้วว่างั้น เห็นผู้หญิงเปิดรถไปเลยแกว่างั้น <laughs> เนี่ยจังอย่างนี้เลยนะครับ โอ้นะครับ ก็ผมก็เลยเชื่อนะครับ ผมเป็นคนมีความเชื่ออยู่แล้วนะ ผมก็เลยเชื่อว่าต้องเป็นท่านแน่นอนตามมาคุ้มครอง ผมว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็การเดินทางก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆนำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการเล่า ประสบการณ์เนาะนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับพี่ๆนะครับ โอเคครับ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ